สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาสรุปแนวทางลาวพัฒนาครับพี่น้องอาจจะมาสวยแน่ครับผมครับ เล่งส่งแนวทางตัวเลขรัฐบาลไทยสู่พี่น้อง FC ครับ เอาคลิปนี้ครับผมนำเชียร์พารวยครับจะมา ครับ สรุปตัวเลขก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะหลังเลขออกลาวพัฒนางวดวันที่15มีนาคมที่ผ่านมา48854ครับผม48854ครับ ก็มีบ่กี่สำนักครับผมก็มีพอไพบุญนะครับผม54ตรงๆครับที่เหลือก็จะเป็นเลขเด่นครับพี่น้องเนาะเลขเด่น ครับเลขออกเบิ้ลครับผมงวดนี้ก็ มาบ่ตามเป้าปานใดครับผมก็มีตัวเด่นกับเขาหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวจะไป รับชมรับฟังกันในคลิปนี้ได้อครับผมคลิปสรุป หลังเลขออกเพื่อเป็นข้อมูลตามต่อครับพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นข้อมูลตามต่อครับ ก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขชุดสรุปเพื่อเป็นข้อมูลตามต่อครับ นำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมครับ ที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง ครับ กดติดไว้เด้อครับพี่น้องครับ แนวทางตัวเลขบ่ว่ารัฐบาลไทยหรือลาวพัฒนา ครับ16มีนาคมก็ขอให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมครับ3ตัว2ตัวตรงๆครับ เอา ไปเบิ่งชุดสรุปกันเลยครับพี่น้องเนาะ เพื่อมาตามต่ออีกครับผมวันจันทร์ ครับ เอาครับพี่น้องครับผม สำนักแรกกับพ่อไพบูลย์นี่เด้อครับผมครับ3งวดติดแล้วครับผม งวดนี้เพิ่นจับคู่พร้อมครับผม54ตรงๆเลยครับ54ตรงๆเลขพอจะเป็นเลขเด่นแต่ก็เลขติดบนล่างเนี่ยครับผมประกบคู่กันครับ พ่อไพบูลย์ครับผม แม่มะลิฉัตรครับพี่น้อง เลขเด่นกอดคอกันครับผมหรือว่าเลขวิ่นพร้อมครับ4กับ5ครับ กอดคอกัน แม่บ่มีเบิ่น88ครับพี่น้องเนาะเบิ่น7799ครับ เด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผม หวยว่างหันเข้าที่5เลขออก57งวดนี้เข้าที่5เลขออก54ครับผมครับ บ่ได้จับคู่กับ เจปูแล้วครับผมเจปูเพิ่นรุดครับพี่น้องเนาะ901ครับ เด่นเดินดีเข้าที่5ครับผม ครับพ่อชนินครับพี่น้องเลขเด่นบนล่าง ติดที่4แล้วก็เลขประกบเข้าที่8ครับ ประกบคูเป็นคูทางไปครับพี่น้องเนาะ48ครับ นี่นะครับผม พ่อชนินครับ สำหรับเลขชุดที่ว่า36หางครับพี่น้องเนาะงวดนี้ออกตกกลับครับผม เข้าที่45ครับ เบิ้ลขาหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับ ก็ถือว่าสุดยอดด้วยกันครับพี่น้องเนาะติดอยู่ตลอดเลยครับผม งวดนี้เข้าที่45ครับผม เข้าล่าง45เลขชุด36หางของพ่อชนินครับ พ่อบางพีครับผมครับพ่อบางพีเด่นบนล่าง2กับ8เข้าที่8ครับ เลขล่างครับผม4กับ5กอดคอกันมาเลยครับพี่น้องเนาะ เด่น คนภูเขาเลขติดบนล่างเข้าที่4กับ5ครับผมครับ กอดคอกันมาคือกันครับ เซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องวิ่งบนล่างไม่พลาดครับผมต้องมีให้เห็น3ตัวมา1ตัวถึง2ตัว ครับงวดนี้เข้าที่5ครับ จับคู่เฉียดไปครับพี่น้อง53ครับ อาจารย์ผู้เข้าที่8ครับผม อาจารย์ผู้บ่ได้จับเลขเบิ้ลไว้ครับ เลขออก88ครับผมวิ่งลูดได้88ครับ พ่อแสวงเข้าแต่ตัวเด่นครับพี่น้องเนาะ8ครับ งวดนี้ไม่มาตามนัดครับ อันนี้เลขไทยเพิ่นครับผม926เลขทูปไทย ครับเลขพระพิฆเนศครับพี่น้องเนาะครับ ก็ล่อรุ่นไทยครับผม เอาครับพี่น้องครับผม พอไปบุญเดี๋ยวก็มาเชื่อจะ ไปถามพ่อครับพี่น้องเนาะว่าจะปล่อยต่องวดบ่เพราะว่า บางทีพ่อก็ยากครับพี่น้องครับ พออยากไปหาปลาครับพี่น้อง นี่คือสุดยอดของพ่อไพบูลย์เด้อครับผมครับอย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้อง ครับชุดนี้เต็มเต็มครับ สี่หางนี่เต็มเต็ม ก็ดีใจครับพี่น้อง FC ครับผมที่ ได้โชคได้ลาภครับแนวทางที่ นำเชียร์พารวยได้นำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับ อย่างไรกลับมา ตามกันต่อสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะครับเด่นเดินดีนี่ FC ส่งให้นี่ FC ใจดีเพิ่นก็ ส่งมาให้ ต้องงวดครับผมครับ นี่ครับพี่น้อง ชุดนี้ เด่นไม่พลาดได้ครับผมครับถือว่าเดินดีมากครับ งวดนี้เข้าที่5ครับผม ครับ อีกหลายเซียนครับพี่น้องเนาะเดี๋ยว หลังจากรัฐบาลไทยแล้วก็ สู่กันต่อเด้อครับผม วันที่ 18ครับผม 18ก็มาตามกันต่อสู่กันต่อครับ นี่พอบางพี่ครับพี่น้อง โดยเฉพาะเลขเด่นบนล่างนี่ครับผมเขาดีให้กัน ครับ งวดนี้ เด่นไม่พลาดครับผม8ครับ เอามา สรุปเป็นข้อมูลให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันครับ แนวทางตัวเลขลาวพัฒนา เอาครับพี่น้องครับผมนี่ก็เป็น ข้อมูลเด้อครับพี่น้องข้อมูลในการตามต่อครับผมเซียนที่เพิ่นให้หลุดไปครับผมก็อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับพี่น้องเลขมีเขามีหลุดเป็นธรรมดาครับพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนามี3วันครับผมจันทร์พุธศุกร์ครับ ได้โชว์ได้ลาภ2งวดหลุดงวดหนึ่งก็ถือว่าดีครับพี่น้องเนาะ ครับ จังใดก็มาตามกันต่อสู่กันต่อครับผมว่างหันเป็นเลขเบิ้ลครับหลายท่านก็อาจสิบ่ได้จับ เลขเบิ้ลไว้ครับหลายเซียน นี่ก็เป็นข้อมูลให้พี่น้อง FC ได้ รับชมรับฟังเด้อครับผม เอาถ้ามีเซียนใดเพิ่น ให้แนวทางต่องวดครับพี่น้องเดี๋ยวนำเชียร์พารวยก็จะมา นำเสนอต่องวดเลยครับพี่น้องเนาะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ครับสู่กันต่อตามกันต่อครับพี่น้องครับ ต่อไปก็จะเป็นวันที่18พุ่นละครับผม18มีนาคม67ครับ วันจันทร์ครับพี่น้อง ลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับผม สวัสดีครับ